กลุ่มเลี้ยงปลาในกระชังบ้านไร่อ้อย หมู่ที่ 6 ตำบลไร่อ้อย ตั้งอยู่เลขที่ 57/1 เกิดจากการรวมตัวของสมาชิกจำนวน 5 ราย ตั้งแต่ปี 2556 โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้สตรีที่ว่างงานจากอาชีพหลักได้มีกิจกรรมร่วมกัน โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของสมาชิก และกระบวนการกลุ่มตามหลัก 5 ก ปัจจุบันมีสมาชิก 15 ราย มีกองทุนของกลุ่มจำนวน 70,000 บาท โดยมีระเบียบกลุ่มที่ใช้เป็นกติกาในการอยู่ร่วมกันของกลุ่ม ซึ่งมีคณะกรรมการและที่ปรึกษาดังนี้ 1. นางวันเพ็ญมหามณี ตำแหน่งประธาน 2. นางพัชรีนุพิศรี ตำแหน่งรองประธาน 3. นางสาวสิริขวัญสอนสืบ ตำแหน่งเลขานุการ 4. นางอำพวนแกมนิน ตำแหน่งเหรัญญิก 5. นางถนอมมากแสน ตำแหน่งกรรมการ คณะที่ปรึกษา 1. นางสวรรค์หานประเสริฐ 2. นางสุริรัตน์วงยอด 3. นายสุทัศน์ป้อมแสง 4. นายสุนันท์เกตทรัพย์ และมีกิจกรรมดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยมีสมาชิกเครือข่ายกว่า 140 ราย ประกอบไปด้วยเครือข่ายดังนี้ 1. กลุ่มเลี้ยงปลากระชัง บ้านท่าเดื่อ นางสาวมนทาแสนจุ้ย หัวหน้ากลุ่มสมาชิก 15 ราย 2. กลุ่มเลี้ยงปลาบ่อดินสุโขทัย นายเจตรินฉ่ำหวาน หัวหน้ากลุ่มสมาชิก 25 ราย 3. กลุ่มเลี้ยงปลาบ่อดินตำบลท่ามะเฟืองสมาชิก 25 ราย 4. กลุ่มเลี้ยงปลาบ่อดินจังหวัดเลยสมาชิก 30 ราย 5. กลุ่มเครือข่ายนางยุพินเท้าเทพสมาชิก 10 ราย 6. กลุ่มเลี้ยงปลาในกระชังบ้านท่าดินแดง นางชัญญาภัคหัวนาสมาชิก 5 ราย 7. กลุ่มเลี้ยงปลาอำเภอพรหมพิรามสมาชิก 50 ราย 8. เครือข่ายจังหวัดเชียงใหม่ นางวิริน นุ่มโสภา สมาชิก 3 ราย 9. เครือข่ายจังหวัดสุโขทัย นางอัญชันโสภา สมาชิก 5 ราย โดยมีกิจกรรมที่เชื่อมโยงกันได้แก่ การรับซื้อลูกพันธุ์ปลา การจำหน่ายปลาที่เลี้ยงให้กับกลุ่ม การแลกเปลี่ยนเรียนรู้องค์ความรู้ซึ่งกันและกัน การอนุบาลพันธุ์ปลาเพื่อจำหน่ายร่วมกัน เครือข่ายด้านการตลาดในการจำหน่ายปลาร่วมกัน และช่องทางการจัดจำหน่ายปลาให้กลุ่ม การรับซื้อปลาและปลาส้มจากกลุ่ม เครือข่ายด้านการตลาดในการจำหน่ายปลา ส่วนเงินทุนของกลุ่มเกิดจากการมีส่วนร่วมของสมาชิก และได้กู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวน 4 รอบ ในวงเงินอนุมัติให้กู้ยืมจำนวน 150,000 บาทและ 200,000 บาท ปัจจุบันมีเงินทุนของกลุ่มหลังจากชำระหนี้แล้วจำนวน 70,000 บาท ที่นำไปใช้บริหารจัดการและเป็นสวัสดิการให้กับสมาชิก และใช้ในการดำเนินกิจกรรมของกลุ่ม และได้กู้ยืมเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประเภทเงินทุนหมุนเวียนมาใช้ เป็นเงินทุนในการเลี้ยงปลาในกระชังและแปรรูปปลา มีเงินทุนหมุนเวียนในการบริหารจำนวน 1,679,100 บาท โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ปี 2556 ยอดรายได้เฉลี่ยของกลุ่มจำนวนเงิน 175,000 บาท ปี 2557 ยอดรายได้เฉลี่ยของกลุ่มจำนวนเงิน 298,300 บาท ปี 2558 ยอดรายได้เฉลี่ยของกลุ่มจำนวนเงิน 194,500 บาท ปี 2559 ยอดรายได้เฉลี่ยของกลุ่มจำนวนเงิน 360,500 บาท ปี 2560 ยอดรายได้เฉลี่ยของกลุ่มจำนวนเงิน 234,500 บาท ปี 2561 ยอดรายได้เฉลี่ยของกลุ่มจำนวนเงิน 247,900 บาท ปี 2562 ยอดรายได้เฉลี่ยของกลุ่มจำนวนเงิน 168,400 บาท ระยะเวลาการส่งใช้เงินคืนชำระครบตามกำหนดทุกงวด ตั้งแต่ปี 2556 2557 2558 2560 2561 เป็นระยะเวลา 5 ปี เนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จึงส่งผลกระทบต่อกลุ่มโดยตรง ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนที่มีนโยบายพักชำระหนี้และลดอัตราดอกเบี้ย โดยกลุ่มได้ดำเนินแผนการดำเนินการกลุ่มดังนี้ 1. แปรรูปปลาในรูปแบบต่างๆ เช่น ปลาแดดเดียว ปลาเกลือปลาส้ม แหนมปลาส้ม 2. ขยายการเพาะพันธุ์ลูกปลาและอนุบาล เพื่อจำหน่ายลูกปลาให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงปลา ซึ่งในรอบปีที่ผ่านมานั้น กลุ่มจำหน่ายพันธุ์ปลาให้กับหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอพิชัย อำเภอตรอน และอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ 3. ด้านการบูรณาการ การทำงานกับภาคีต่างๆ ได้ประสานขอรับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลไร่อ้อย ด้านการพัฒนาศักยภาพของกลุ่ม จากกองทุนแม่ของแผ่นดินในการศึกษาดูงาน จากสำนักงานพัฒนาชุมชน ในด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์และการตลาด จากกรมเจ้าท่า เรื่องการขออนุญาตใช้พื้นที่กรมเจ้าท่าในลำน้ำน่าน เนื่องจากต้องการขยายพื้นที่การเพาะเลี้ยงปลา ขอรับการสนับสนุนองค์ความรู้ในการเลี้ยงปลาจากสำนักงานประมงอำเภอพิชัย และสำนักงานประมงจังหวัดอุตรดิตถ์ 4. การขยายเครือข่ายด้านการตลาด ด้านการผลิต และด้านการบริหารจัดการแบบครบวงจร ผลผลิตของการดำเนินงานเชิงปริมาณ กลุ่มมีรายได้เพิ่มขึ้น20%มีช่องทางการจำหน่ายหลากหลายช่องทาง ในพื้นที่อำเภอ จังหวัด และต่างจังหวัดในเขตภาคเหนือ ผลผลิตเชิงคุณภาพ กลุ่มได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง กลุ่มสตรีเลี้ยงปลาในกระชังแม่น้ำน่านจังหวัดอุตรดิตถ์ และกลุ่มมีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบดังนี้ ต้นน้ำเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์ปลาเองเพื่อลดต้นทุนการผลิต และมีรายได้เสริมระหว่างขุนปลาในกระชังให้เติบโต กลางน้ำ เป็นตัวแทนจำหน่ายอาหารปลาแก่เครือข่ายกลุ่มผู้เลี้ยงปลา และปลายน้ำ คือการส่งเสริมการตลาดการจำหน่ายปลาสด การแปรรูปปลาเพื่อเพิ่มมูลค่า รวมถึงแก้ปัญหาปลาล้นตลาดและช่วงราคาปลาตกต่ำ ทั้งนี้กลุ่มเลี้ยงปลาในกระชังบ้านไร่อ้อย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นแม่ข่ายในการผลิตปลาในเขตภาคเหนือตอนล่าง ที่สามารถสร้างงาน สร้างอาชีพให้กับสตรีได้มีกิน มีใช้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี พร้อมทั้งเป็นพลังสตรีที่มีคุณค่าในสังคมต่อไป